อิ่มคุ้มที่ร้านธงฟ้าราคาประหยัดกับร้านกะยาสามแยก
ร้านกะยาสามแยกโภชนา หรือว่ากะยาบุราเปะ ราคาเริ่มต้น ยี่สิบ บาท ร้านนี้ก็คือจะไม่เน้นราคาแพง เอาราคาแบบประหยัด เมนูแนะนำก็คือ หนึ่ง ข้าวชุดเซตบูดู ซุปเนื้อสด
อีกหนึ่ง signature ที่ห้ามพลาดเลยก็คือ
ข้าวเหนียวทุเรียน กินแล้วมันจะนุ่มแล้วก็กรอบข้างใน ไม่มีที่อื่นด้วย มีทั้งปีที่นี่
จะทานคาวหรือชอบของหวานก็ครบจบในที่เดียวเลยค่ะ
ถ้าจะมาที่นี่นะคะ สามารถติดต่อได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์